อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร ได้นำเสนอแผนเศรษฐกิจใหม่ที่มีการปลดล็อกคริปโต เช่นบิตคอยน์และอีเธอเรียม ให้สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าได้จริง ผ่านระบบ Sandbox ที่จะเปิดให้ใช้งานทั่วประเทศ ภายในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการแปลงคริปโตเป็นเงินบาททันที แม้จะไม่มีตำแหน่งในรัฐบาล แต่แนวคิดนี้มีเป้าหมายเพื่อดึงดูดผู้ถือคริปโตที่มีกำลังซื้อสูง ให้มาใช้จ่ายในประเทศไทย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังมีแผน Smart City และ Golden Visa สิบ ปี ที่อาจให้สิทธิขอสัญชาติไทย เพื่อดึงดูดเงินลงทุนเข้าสู่อสังหาริมทรัพย์ แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญในวงการคริปโตหลายราย เช่น นายวรวัฒน์ นาคแนวดี หรือ แอคมี่ ซึ่งเสนอให้รัฐบาลกู้บิตคอยน์โดยไม่คิดดอกเบี้ย เพื่อใช้เป็นกองทุนสำรองของประเทศ และกลุ่มนักธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลระดับโลก ที่เข้าพบดรทักษิณเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลาง Bitcoin Digital Asset Treasury หรือ Bitcoin ดี เอ ที ของอาเซียน ผู้สนับสนุนมองว่า Bitcoin เป็นทองคำในโลกการเงินดิจิทัล ที่มีจำนวนจำกัด ช่วยกระจายความเสี่ยง ป้องกันเงินเฟ้อ และเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นให้กับระบบการเงินในระยะยาว ตัวอย่างเช่น บริษัท Meta Planet ในญี่ปุ่น ได้สะสมบิตคอยน์จำนวนมาก และใช้เป็นหลักประกันสำหรับการขยายธุรกิจ ส่วนฟิลิปปินส์ก็กำลังผลักดันกฎหมายจัดตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์แห่งชาติ อย่างไรก็ตาม ยังมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับความผันผวนของราคาบิตคอยน์สภาพคล่องที่ต่ำ และการยอมรับในระดับสากลที่ยังไม่แพร่หลาย ในฐานะสกุลเงินสำรอง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่า สินทรัพย์สำรองคนมีสภาพคล่องสูง ไม่ผันผวน และเป็นสื่อกลางที่นานาประเทศยอมรับ และบิตคอยน์ยังถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ในอากาศ ไร้การควบคุมจากภาครัฐ และส่วนใหญ่ใช้เพื่อการเก็งกำไร การบริหารเงินสำรองของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ ธบท ปัจจุบันคำนึงถึงความมั่นคง สภาพคล่อง และผลประโยชน์ตอบแทนเป็นสำคัญ